สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องยูมินจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ม่อนแจ่มนะคะ จะไปดูกันว่าม่อนแจ่มอากาศจะเป็นยังไง หนาว ร้อน หรือว่าจะเป็นสภาพสวยแค่ไหน สภาพอากาศ แต่ว่าตอนนี้ที่บ้านของน้องยูมินร้อนมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจไปติดตามชมได้ในคลิปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ม่อนแจ่มแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูนะคะ นี่นะคะน้องมินก็มาถึงจุด checkpoint ของเราแล้วค่ะ นี่ค่ะมีเยอะแยะไปหมดเลยป้ายต่างๆนะคะ ที่ม่อนแจ่มค่ะ เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถดูได้เลยค่ะ มีเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าที่น้องยูมินไปนะคะ จะเป็นม่อนอิงดาวค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วก็แวะมาแถวนี้ก่อนเนาะแวะมา น่ารักอ่ะมันรู้ว่ามีคนอ่ะทุกคนเรามาลองเล่นชิงช้ากัน
ไปเลย ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
มันต้องมีสองคนน่ะ
น่ารัก
ต้องมีสองคนหรือเปล่า
มาแล้ว
ป๊าป๊า
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลงกันก็ได้ แล้วหนูลงไงอะ เอออยู่ข้างหลังโอ๊ะ
ของนั้นไม่ได้ติดกรอน จะร่วงหมดแล้วนะ
หนูเสียวอ่ะ นี่นะคะก็มานั่งชมวิวกันตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างล่างนะคะ สวนอีเดนนะคะ นี่ สนามฟุตบอลด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในโดมกันเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีดอกไม้ตรงนี้อ่ะอันนี้สีเหลือง ไป ไปดูโดมกัน นี่นะคะ มีนกฮัมมิ่งเบิร์ดอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะอยู่ข้างบนนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นโดมนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูก็จะมีร่มอยู่ข้างบนเนาะ ตกแต่งอะไรให้สวยงามนะคะ แถวข้างๆนี่ก็จะเป็นดอกไม้หรือพืชผักต่างๆนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินของข้างบนก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันที่พักนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มาแวะพักข้างบนก่อนนะคะ พอดีข้างล่างตอนนี้แดดลงค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ ไม่เหมือนที่เขาบอกเลยนะคะ ก็ที่เขาบอกมาก็จะเป็นหนาวหน่อยเนาะ แต่ว่าเราก็มาพักที่นี่ เพราะว่าเดี๋ยวสักแป๊บ <laughs> เราจะไปที่พักกับเรากันเนาะ เราก็มาพักที่สวนเอเดนนะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะของโดมค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นด้านข้างก็จะเป็นที่โต๊ะนั่งกินต่างๆนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นบ้านของด้านบ้านก็คือโดมนะคะ มีโดมหลายอย่างเลยค่ะ มีตรงนู้นก็มีนะคะ แถวนู้นค่ะ มีหลายที่เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ข้างนอกที่นี่ก็สวยนะคะน้องมินแนะนำเลยค่ะ สวยมากค่ะที่นี่
ก็อากาศเย็นอย่างที่เขาบอกไหม
อากาศ อากาศเย็นอย่างที่เขาบอกนะคะ
<chuckles>
เพิ่งมาเย็นค่ะเพราะว่าตอนแรกอยู่ข้างในเนาะ
อืม อ่า
โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนกลางคืนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะก็เป็นที่พักของเรานะ ก็จะมีผ้าขนหนู มีเตียงนอนนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาแก้มีทีวีด้วยนะคะ
อื ม
มีผ้าม่านเอาไว้ปิดด้วยค่ะ
อืมตรงนี้นะคือโดมจะมีหน้าต่างให้ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ โดมจะมีหน้าต่างตอนกลางคืนนะคะ จะสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ นี่ค่ะก็ย้ายของมากันอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็ได้ทำการเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย ในตอนนี้นะคะก็เป็นเวลากลางคืนนะเขาก็เริ่มเปิดไฟนะคะ ก็จะมีแสงสว่างเต็มไปหมดเลย ซึ่งสวยมากๆเลยค่ะ น้องมินชอบมากเลยนะคะ สวยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์ หรือว่าจะมาเที่ยวตามน้องมินก็ได้นะคะ
ที่ไหนคะ
ที่ ม่อนอิงดาวนะคะ ก็ที่ม่อนแจ่มได้เลยค่ะ มาเที่ยวที่นี่ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ